เอามาฟัง case study กัน คุณพ่อของลูกเกิดที่เมืองจีนในครอบครัวที่ลำบาก ได้อพยพมาอยู่เมืองไทย ซึ่งขณะนั้นคุณพ่ออายุเพียงแปดขวบ มาอยู่ได้เพียงปีเดียวคุณปู่ก็เสียชีวิตลง เพราะไม่คุ้นกับอากาศในเมืองไทย คุณพ่อจึงได้อยู่กับพี่สาวซึ่งอยู่ด้วยความลำบากมาก พี่สาวไม่ค่อยจะมีเวลาดูแล อยู่อย่างอดๆอยากๆจนกระทั่งคุณพ่อโตขึ้น ได้แต่งงานกับคุณแม่ ทำมาหากินจนมีลูกหลายคน แต่ก็สามารถสร้างฐานะครอบครัวขึ้นมาได้ คุณแม่ได้จากไปเมื่ออายุเจ็ดสิบห้าปี ส่วนคุณพ่อนะก็อยู่กับลูกๆต่อมา คุณพ่อป่วยเป็นอัมพาต ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ เงินที่เก็บเอาไว้จะกินตอนแก่ก็หมดโอกาสใช้เงิน คุณพ่อของกระผมชอบทำบุญตามแบบของคนจีน คือจะไปทำบุญที่โรงเจและสร้างพระไว้ที่โรงเจองค์ใหญ่ขนาดห้าเท่าขององค์จริง
ครับ
แล้วกระผมจะมาทำบุญที่วัดพระธรรมกายก็เอาเงินไปให้คุณพ่อจบอธิษฐานด้วยทุกครั้ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อจะได้บุญหรือเปล่า เพราะคุณพ่อยังไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องการทำบุญ ตามหลักพุทธศาสนาที่จะควร และก็ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลย ส่วนตัวกับผมและครอบครัวได้เข้าวัดอย่างจริงจังเมื่อปลายปีพศสองห้าสามแปด ทำบุญกับทางวัดทุกบุญไม่เคยขาด ทำสุดกำลัง จนถึงล่าสุดได้ถวายทองคำสองกิโลกรัม
สาธุ
ซึ่งรวมบุญตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันมากกว่าเจ็ดสิบล้านบาท
สาธุ
ส่วนบุญพิเศษที่รับอยู่ก็คือได้ร่วมสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมโดยรับผิดชอบเรื่องกระจกมุ้งลวดและอลูมิเนียมสั่งพิเศษ เนื่องจากที่บ้านเปิดบริษัทขายอลูมิเนียมและก็ได้รับผิดชอบเรื่องกระจกมุ้งลวดและอลูมิเนียม ที่มหาวิหารคุณยายทั้งหมด โดยได้นำช่างรับเหมามาทำเอง ขณะนี้ก็เริ่มลงมือทำไปบ้างแล้วครับ อยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนี้คือ หนึ่งคุณพ่อของผมทำกรรมอะไรมาถึงได้พลัดพรากจากคุณแม่ของท่าน และคุณปู่ก็เสียชีวิตไปอีกคนเมื่อคุณพ่ออายุเพียงเก้าขวบ ส่วนตัวคุณพ่อต้องมาเป็นอัมพาตมีเงินแล้วก็กลับไม่ได้ใช้เงิน วันจันทร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้กับผมได้ทำบุญทองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ให้คุณพ่อหนึ่งกิโลกรัม ท่านจะได้รับบุญนี้ไหมครับ และบุญทุกบุญที่ลูกได้ให้คุณพ่ออธิษฐานคุณพ่อจะได้รับผลแห่งบุญนั้นหรือเปล่า
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อของผมอยู่ที่ไหนมีความเป็นอยู่อย่างไร ท่านสิ้นเมื่อ วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสี่หกคือไม่กี่วันนี้เองเนี่ย
ครับ
รวมอายุได้แปดสิบหกปี
โอ้
โอ้อายุยืนจัง พ่อตายอายุแปดสิบหกปีด้วยอัมพาต
ครับ
นี่ฝันในฝันนะจ๊ะ
ครับ
วิบากกรรมเป็นกรรมในอดีต เคยเป็นเกษตรกร ได้เลี้ยงวัว ต่อมาวัวตัวเมียก็ท้อง
อ๋อ
แล้วก็คลอดลูกออกมา
ครับ
โตพอสมควร หย่านมแล้ว แต่ก็ยังติดแม่อยู่ ตัวแม่ และตัวพ่อถูกนำไปขายเพื่อใช้หนี้
อ๋อ
เลยเหลือลูกวัวอยู่ตัวเดียว
ครับ
และพ่อแม่พ่อแม่วัวนั้นก็ถูกเขานำไปฆ่า
อ๋อ
วิบากกรรมที่พรากแม่ลูกเลยต้องพลัดพรากจากบิดามารดา
โอ้
แต่ยังดีที่ได้เลี้ยงลูกวัวตัวนั้นบ้าง
ครับ
กรรมนั้นยังทำให้พี่สาวได้เลี้ยงดูตัวเองต่อมา
อ๋อ
แต่ก็ลำบาก เพราะว่าเลี้ยงลูกวัวให้อดๆอยากๆเช่นกัน
ครับ
กรรมในชาตินั้นอีกกรรมหนึ่งก็คือฆ่าสัตว์เป็นอาหาร โดยดักจับปลามาใส่ในโอ่ง แล้วก็ใส่น้ำเลี้ยงไว้ในที่แคบและมืด
อ๋อ
ถึงเวลาก็ช้อนเอามาฆ่ากิน สองตัวสามตัวบ้าง กรรมนี้จึงทำให้มาเป็นอัมพาต ที่อายุยืนถึงแปดสิบหกปีเพราะบุญที่ทำไว้ในอดีตชาติ และปัจจุบัน อดีตชาติได้สงเคราะห์ชาวบ้าน มีใจอบอ้อมอารีช่วยเหลือชาวบ้าน ใครขาดข้าวของก็ช่วยเหลือให้ไป ปัจจุบันก็ทำบุญแบบสังคมสงเคราะห์สงเคราะห์โลก และก็ทำบุญแบบจีน จะได้สร้างพระเอาไว้ในโรงเจถือว่าได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
ครับ
จิตของท่านเป็นกุศลอยู่แล้ว แม้ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องบุญมากนัก ที่ลูกชายให้จบอธิษฐานเวลาทำบุญทุกครั้ง ก็ได้บุญบ้างตามกำลังแห่งความเข้าใจของท่าน
ครับ
เมื่อใกล้จะละโลก ใจท่านก็ใส แต่ใสปานกลาง แล้วก็รู้สึกเหมือนหลับไป
อ๋อ
ตื่นอีกทีก็หลุดออกมา แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเดินได้ก็ดีใจ
อ๋อ
จำได้ไหมคล้ายๆกัน
จำได้ครับ <laughs> ขาขาครับ
แต่นั่นขาขาดแต่นี่เป็นอัมพาต
ครับ
แล้วเห็นร่างตัวเองนอนอยู่ ได้วนเวียนอยู่กับตัวเอง นอนอยู่ตามความคุ้นของตัว
อ๋อ
คือวนเวียนอยู่กับร่างกายของตัว
ครับ
พอดีลูกชายทำบุญทอง ถวายหลวงปู่
ครับ
แล้วอุทิศไปให้กายละเอียดของท่านไปและอุทิศไปให้ กายละเอียดของท่านก็สว่างวาบ
อ๋อ
ทำให้ใจของท่านสว่างวาบตาม
ครับ
ตามไปด้วย
ครับ
ก็ทำให้นึกถึงบุญอื่นได้
โอ้
คือบุญอื่นก็ได้ช่องขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเห็นทางสว่าง
โอ้
แสงสว่างส่องขึ้นไปบนท้องฟ้า
โอ้
แล้วก็เห็นบริวารนำราชรถมารับ
โอ้
ก็เลยเดินขึ้นไป
ครับ
พอขึ้นนั่งราชรถก็เปลี่ยนเป็นกายทิพย์
โอ้
แวบกลับไปถึงวิมานทอง วิมานทำเป็นทองสว่างไสว อยู่บนชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
สาธุ
บุญทุกบุญที่อุทิศที่อธิษฐานส่งไปให้เนี่ยอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยท่านได้รับหมดทุกบุญเลยจ้า ขออนุโมทนาบุญด้วย